วันดีสนุกฟรี
oneD สนุกฟรี
ดีทุกวัน
ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อิน อินไม่ต้องกลัวนะ พวกแกหลอกฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยากให้ฉันตายใช่ไหม เปล่านะ พวกพี่ไม่ได้คิดแบบนั้น โกหก แกเป็นฝาแฝดฉัน เกิดมาพร้อมกัน ก็มาตายพร้อมกันนี่แหละ แกต้องตาย
อิน ปล่อยออนนะอิน ปล่อยออนนะอิน ปล่อย พี่บอกให้ปล่อย
ไม่ คุณอิน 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 คุณอินอย่าค่ะ คุณอิน ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด พวกแกหลอกฉันออกมาตาย
อย่านะอิน
คุณอินอย่านะคะ เวลาตายของแกแล้ว มองตาฉัน มันจะฆ่าอิน มันจะฆ่าอิน
ออนไม่ได้จะฆ่าอินนะ ออนแค่ป้องกันตัวเองเท่านั้น ฟังพี่นะอิน กระจกพวกนี้เนี่ยจะป้องกันปีศาจในตัวอิน อินทำให้คนอื่นกลายเป็นหินได้ กระจกพวกนี้ก็ทำให้อินกลายเป็นหินได้เหมือนกัน แต่ถ้าอินรู้จักควบคุมตัวเอง ไม่กลายร่างเป็นปีศาจงูอีก อินก็จะปลอดภัย รวมไปถึงคนอื่นด้วย จะไปไหน อิสระของอินมีแค่ในตัวบ้านเท่านั้น แค่ในตัวบ้านเท่านั้น
มองตาฉัน ให้ลึกลงไป ข้างใน
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้สามารถดูออนไลน์ได้ที่แอปพลิเคชัน oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่รวมทั้งละคร ซีรีส์ วาไรตี้จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง GMM25 รวมถึงผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMM ที วี และ Change ค่ะ ดูฟรี ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยค่ะ